อร่อยไหมเจ้าเสือ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมปลาทูอร่อยไหม นี่ กินเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวพ่อเอาให้อีกตัวหนึ่งลูก กินเยอะๆลูกกินเยอะๆสวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงดึกๆก็จะมีสมุนออกมาหา <laughs> ผมจะมีสมาชิกหลายตัวนะครับเพื่อนๆ ทั้งตัวอ้วนตัวผอม กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ เดี๋ยวเอามาให้กินอีก อร่อยไหม กินเยอะๆกินเยอะๆครับ กินเยอะๆ เร็วๆๆๆๆ กินเยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กินอีกนะครับนะอ้วนเอ้ย